คำแนะนำจากเบื้องบนนะคะ ถ้าช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันรู้สึกว่ามันล่าช้าหรือแบบมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ ไพ่พระแม่กวนอิมนะ มีคำแนะนำที่อยากจะบอกกับคุณ อาจจะเป็นข้อความ message ที่เป็นขวัญและกำลังใจนะคะ เพื่อตอกย้ำว่าสิ่งที่คุณทำแม้มันจะล่าช้านะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องถูกลิขิตมาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูคำตอบจากไพ่นะคะ Sister of the Sun Rising นะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า แน่นอนค่ะ สิ่งที่มันทำให้รู้สึกว่าล่าช้านะคะ หรือว่ามันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย มันอาจจะเป็นในเรื่องของระบบที่ผ่านมา ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงาน มันอาจจะเป็นระบบที่ผ่านมา มันอาจจะมีปัญหาอยู่ที่ต้นเหตุนะคะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนตอนนี้คุณอาจจะพยายามโฟกัสที่ปลายเหตุนะคะ เราแก้ปัญหาจากปลายเหตุ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าปัญหานะคะ ที่มันล่าช้า มันมาจากต้นเหตุนะคะ มาจากคนรอบข้างด้วย ไม่ได้มาจากคุณนะคะ อาจจะมาจากสถานการณ์รอบข้างที่มันไม่ค่อยเป็นใจนะคะ หรือว่ามันอาจจะมาจาก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ที่ไม่ได้มาจากตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นคนรอบข้าง เป็นทีมนะคะ เป็นซัพพลายเออร์ หรือเป็นอะไรก็ได้อะ แต่ว่าดูแล้วไม่ได้เป็นที่ตัวคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่นะคะมีคำแนะนำนะคะ คือหนึ่งถ้าสมมุติว่าทีมคุณนะคะ หรือการทำงานของคุณมีคนรอบข้าง หรือไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ การ support กันหรือแบบการปรึกษากันในทีมนะคะ เป็นทีมเวิร์กที่แน่นหนานะ สื่อสารกันให้ชัดเจน จะทำให้นะคะ ไอสิ่งที่มันล่าช้าเนี่ย หรือแบบมันไม่เป็นไปตามเป้าอ่ะ มันอาจจะเป็นระบบระเบียบ แล้วก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ สื่อสารให้ชัดเจน แต่ถ้าสมมติว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรคนเดียวนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายความว่าคุณอาจจะต้องมีที่ปรึกษานะคะ หรืออาจจะต้องไปทบทวนตั้งแต่ step แรกที่คุณทำว่ามันมีอะไรหรือเปล่า คือตอนนี้จะมีความรู้สึกว่าไพ่ใบนี้บอกว่ามันไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบเท่าไหร่นะคะ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเป็นแบบแผนเท่าที่ควร แต่ถ้าสมมติคุณไปปรับให้ทุกอย่างมันอยู่ในแบบแผนนะคะ ไอสิ่งที่มันล่าช้าเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมาย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าพลังงานของคุณนะคะ หรือสถานการณ์ของคุณช่วงเนี้ยตรงกับไพ่ใบนี้สามารถนำคำแนะนำนะคะ ไปปรับใช้ได้นะ ถ้าน้อมรับพลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ ก็สามารถกดแชร์นะคะ กดไลค์นะคะ เพื่อส่งต่อพลังงานนี้ไปถึงคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันนะคะ เพื่อสร้างกำลังใจให้กันและกันนะ สำหรับคลิปนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ